ก็อันนี้ด้วย
ผู้หญิงคนนี้เหรอ
มาเที่ยวไปตอนนี้มาที่ประมาณ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงครึ่ง มีปัญหาเลย
คือว่าเขารู้จักกันที่ภูเก็ตแล้วสืบเขาไอ้ตำรวจเขา ให้มานี่เหรอ
บอกว่าไทยคนไทยใจดีใช่
ถามเขาหน่อย
ขโมยอะไร
เขาโดนยังไงถึงโดนขโมยกระเป๋าได้
อันนี้ ไปที่ห้องน้ำ
อืม
ที่ห้องน้ำอ่ะ แล้วผู้หญิงอ่ะเห็นที่กระเป๋าเทเวลาที่เที่ยวมานะ
อ่า
เนี่ยผู้หญิงบอกว่าไปที่โรงแรมอ่ะเนี่ยเสือลาวอันนี้บอกว่าจะไปที่ห้องน้ำ
อืม
เนี่ยไปที่ห้องน้ำอ่ะผู้หญิงอ่ะรู้เรื่องที่กระเป๋ามีเงิน
อืมเท่าไหร่
2,100 ดอลลาร์
แล้วอะไรอีก
มี iPhone Pro Max อ่ะ14
อ่า
ก็ผู้หญิงเก็บกระเป๋าเงินเองโทรศัพท์ ไป
ขโมยไปเลย
ขโมยไปแล้วอันนี้ก็สอบว่าดูไม่มีผู้หญิงผู้หญิงไปไหน
อืม
เนี่ยดูไม่มีกระเป๋าด้วยไม่มีโทรศัพท์ด้วย
แล้วไปเจอผู้หญิงที่ไหน
ที่อินโซเมีย
อินโซมเนียก็คือมาพามาที่ห้อง
ใช่ครับ
อ๋อก็คือไปเที่ยวแล้วกลับมา
ครับ
ได้เดี๋ยวเขาเอากล้องให้ดูได้ป่ะ